สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้น,นี้ลดากสิอันมาถ่ายครอบครัวมีอ้ายน้องจำนวนนึงเพิ่นกะว่าเออเพิ่นว่ากะเข้าได้เพิ่นว่าสิดากสิถ่ายให้เบิง่งเนาะส่วนนึงคะ่ะแต่ว่ากมีบางส่วนที่บ่ได้เข้าอยู่อันนี้กสเป็นบริเวณลอบๆเฮือนของอ้ายเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นเฮือนของอ้ายกกละนี่อ้ายกกสําหรับลดากะาําพ่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีพ่อและะ้วก มีอ้ายกับซ้ําพ่อแหละเนาะเพิ่นก็ดูแลทุกอย่างนะเวียกเฮือนการซานเบิ่งนําให้น้าําหน้าน้องๆบ่อยู่เพิ่นก็แทนอ่าเฮ็ดแทนเบิเ่งแทนั่นแหละจนปะเวียกปะงานเพิ่นก็จนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอาเดียวนี้ะันไปผัดไปทงนึงผัดทิ่มทงนึงอันนี้ก็ต้นมนาวาเฮือนเพิ่น,นละดาละ,ละ,ละซื้อมนาวพี่น้องคือว่าแล้วเนาะอยู espaço, อย่นี่มันก็บ่ทันกินได้ฮะยังอ่อนอยู่จ้ะมนาวสีบักดกเลยเด้อจ้ะเด้อ นี่กะหลบเฮือนกะสิมีต้นมะม่วงต้นหยังเพิ่นปลูกค่ะพี่น้องหน้าบ้านกะสิมีต้นผักขอกผักคะส่วนย่อมน้อยๆเออส่วนน้อยส่วนครัวน้อยๆเพิ่นกสิปลูกกานาวสวัสดีนงเดี๋ยว่จุฮัดือานเออตอีลาอีลาอยู่เอันนี้กเฮือนพี่น้องเออชื่อหยังล่ะชื่อแท้ะปดหมวกหน่อยทอดหมวกหน่อยจ้ะชื่ออาย ซื้อซื้อบ่งามซื้อนางกั้งน้ําห่าพี่น้องเอ้ยเป็นผ้าแพทมีคู่ผ้าแพทเพิ่นบางเทื่อหันอาหันนะมาเฮือนคั่นบ่เห็นลาดพร้อมกัน2คก็ยังลงเอนจักไเบิดไกพี่น้องอันนเอื้อไผเด้อหันเด้อเอื้อไผกกล่ะค่ะอันนี้ฮะเพิ่นก็หามาแต่แซมนาพี่น้องเอ้ยมาแต่ห้แต่นามาแล้วก็มาวนเป็ดน้ําไก่ด้อันนี้แม่อยู่เฮือนเพิ่นอันนี้ฮะไก่เฮือนเพิ่นไก่ของเป็ดของไก่ตัวบ่นายมือวงนึงให้แม่น ใกล้ของเฮือนน้องทรายเงินไผ่เฮือนมั่นพี่น้องเอ้ยเลี้ยงมีนกกังกอกกันเก๋นั่นได้จ้ะสิสิแหล่เฮือนทรายเฮืนซอกับยู่จุ้มกันเลยจ้ะเฮือนพ่อเฮือนแม่เฮือนอ้ายเฮือนน้องรวมกันและอันนี้ออกมาแล้วก็มาชุมนุมกันจ้ะกำลังอันนั้นอันนี้แม่นันหลานทรายนี่กับลูกอ้ายผู้ที่สองเท้าตีเราล่า,ากันว่าสีผ้ากันเฮ็ดปิ้งหมูน้อยได้จ้ะ ເຮັດປິງອັນປິ່ນໝົກນົມແລະກະລ່ານໃສ່ຜູ້ເກົ່າຫັ້ນອ້າຍດຽວນ້ອງໃສ່ນະແກ່ນນະຄອນສະບດີເນອງເ້ພນອງນ້ອງໃສ່ອາຍກນອນດ່ນແມາ бен ปะจําບ້ານເດຈນອຕວນພອຈຊື อันนี้ก็แมนคอกงัวคอกคยัยวข้าและวกงัวขั้วยกก,กำลังสิมาคอกมาแรงจ้ะชิสละ่ะงานสาบ้านซ่องกับพี่น้องเลยบราน,นกบ้าน,นาเนาะจะ้ะให้จังใดแต่ก,กันเลียนกันมาจังสิละ่ะอยู่จุ้มจุมเดียวกันหักกระมวนกันมาเงินมาซานละอยู่พี่น้อง,องกินอย่างกระแซ็บซอีกพี่น้องเลยดูหลายคู่หลายคนถ้าไปกับเป็นคอกเบสเด้อจ้ะเดอ้ออันนี้ก็เป็นคอกเบสเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ในเฮือนนี่แหละกะบ่หลายตูปปานใดดอกเด้มีเบ,บ้มีงวัวมีหยังแหละนั่นเด้จ้ะมีซ่ำนี้แหละเลีเ้ยงไว้เห็นเพิ่นมีเฮาก็อยากมีน้ำเพิ่นแบก็ได้ด้านหลังก็คือระดาได้ถ่ายให้พี่น้องเบิง่งเนาะอนก็สิเป็นนองะ2นองเลี้ยงกัน,นบ้านทางซอ,อกก็จังซี่แหละบนกบนาพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มีมอีหยัง น้องๆอ,อันนั้นก็อีกน้องหนึ่งเนาะจ้ะยีเจนั้นนี่ก็จะเป็นเฮือนนกกังเกงน,นะจะเนาะนี่มีเฮือนนกกังเกมีหลายตัวอยู่ได้พี่น้องค่ะมันบดทัานข้าเนาะมีแต่บางส่วนซื่อเพิ่นเข้าไปอยู่นในๆค่ะนี่ก็เป็นสวนครัวหลังบ้านของทางเฮือนแม่มีต้นขี้เหลก็กขี้เหล็กเมีอันนี้เป็นเล้าเข่าเด้อจ้ะเด้ปอปันนกเขาค่ะยังมีอยู่ได้เล้าเข่าต้องได้มีเล้าเข่าเล้าอย่างเลย ข้าขึ้นนาเอินแล้วให้แล้วนาแล้วเข้าขึ้นเล้าขึ้นเหี้ยก็ตรงได้อันนั้นนี่เพิ่นเอิ้นเล้าเข้าจ้ะเล้าเข้าแล้วก็สิมีอันนี้มันจักปันไผบ่อย่างพี่น้องแล้วก็มีหงสีขาวน้อยเนาะเพราะว่าอันอยู่บารดาหั่นน่ะมันบ่มีบ่มนบ่มีดอกพี่น้องคั่นเอาไปสีเพิ่นก็ยากอันนี้คดกสีข้ามันก็สิบ่งามปานใดแต่ก็ดีกว่าเฮาสี ข้าวเบิดละแล่นเอาไปสีแต่อยู่บ้านเพิ่นหั่นน่ะอยู่เฮือนเพิ่นนะ่ะพี่นอ้องมันกะยากยุ่งยากแน่ๆอันนี้มีอยู่เฮือนเฮากข้าวเบิดแล้วก็เอามาสีนี่กลบทั้งเฮือนอายเด้อจ้ะเด้อนี่ก็ปเป็นเฮือนไว้ทานหรือบ่อุปกรณ์ไว้รถไถนอกไถนาอางต่งตงตงางๆเลยจะ้ะมีเปาทานเปาหิ้วมีไม้ตกอกคอกตาอันนี้ เงินน้อยเงินกับมิตรตุก,กับตุพี่โน้องเอ้ยบ่มีเงินหลังรักปักใหญ่คือเพื่อนได้บ่ได้มีเงินสวยเงินงามคือเพื่อนระดาค่ะจังได้ละนี่ประจักษ์ของน้องทรายจ้ะสิละมีแต่กระป๋อกกระเป๊กเป็นเงินเงินตุกเงินไม้ใกล้ทางนี่เด้กจ้ะเด้อแค้มทางเลขที่สิบสามเลยละจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเงินไว้เครื่องของอันอยู่เงินของ แม่ละดายละอันนี้ก็เป็นเพื่อนเราจะอันนี้จะเป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่เด้อจ้จะเด้องือนแต่ว่าพ่อหันเสียแล้วมีแต่แม่เป็นงือนเป็นหน้าบ้านเด้อจ้จะเด้อเพื่อนของระดาน,นี่เราจะมีต้นกระชันเลดอกไม้ตอกๆอ,อันนี้ก็ส่วนหนึ่งกับดอกไม้คือจังนี้ระดาลงมาแต่วิยังข้าวตะกี้ระดาลงมาแล้วก็ซื้อลงมาแล้วก็มีดอกกัน มะลิน้ำจ้ามะลิกับควงงามเ้าจะเด้อลงมากับแม่ไเพ่นเบิ่งค่ะพี่น้องรด,ดากับเป็นคนมักปลูกดอกไม้พี่น้องเลยมาแม่พ่นกาเบิง่ง่ตปลูกตอกตพันกาส่วนพ่นกาหามาปลูกใส่น้ำดอกเพิงดอกเพิงค่ได้ได้เบิง้งได้พี่น้องไอ้ดอกเพิงนี่ค่ะรด,ดามาปลูกใส่ขั้นแมนบอลนะฮะบบเบิบ่งพ่นกับมันหลักเลยเวียดนามค่ะกนาดงานจะ แม่เพิ่กักสิคายเครือ่องคายคองกระต้มขนมมาล็อกแจกๆนี่แหละจ้ะกับะได้อันนั้นไม่ย่างไรเป็น้านค้าเนน้อยนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะอันนี้น้องไซรล่ะไออันาสุภากรดอกไม้พร้อมออกจ้ะพี่น้องดอกนี้ พี่ละจา้าเฮือนซานบ้านซองก็ได้สบายดีล่ะสุขดีน้องนะจ๊ะเพิ่นหันแม่ค <c oughs> ่ะเฮ็ดเฮือนครัวอยู่นอกบ้านเด้อจ้ะพี่น้องครัวก็ได้ิล่ะครัวบ้านนอกบ้านนเฮ็ดครัวให้เพิ่นอยู่ในบ้านหั่นน่ะเพิ่นผัดบม่มักมีครัวอยู่ในเฮือนแต่ว่าเพิ่นผัดบ่มักเพิน่นล่ะบ่ดังก็ฮมานเพิน่นว่าเพิน่นเผาหานขายเครื่องลมันเลยยากว่าซั่นก็เลยว่ามดังอยู่หน้าบ,บ้าน แต่สำหรับระดาหันบ่อควายมักป่านนาะแต่ว่ารดาบได้อยูกอ่กะบส่สร้างสิว่าเลยพี่น้องเออนด้ที่สะดวกต่อเพิ่นกะแล้วแต่อันนี้กระบอกน,นั้นเนาะเก็บน้ำพี่น้องไยตวงน้ำผุนลงมาใส่ไว้ไซเพราะว่าบระดาหันอึดน้ำได้ซื้อหลยยามแรงนะพี่น้องต้นมะนาวมะนาวกังบ่าทัน,น์ในมีมากเดยวจะเด้อย,ยามแรงค่ได้ซื้อน้ำเห็นไห้จ้ะ เป็นเฮือนไว้ทานจ้ะเฮือนไว้ทานมี2บ่อนเด้อจ้ะท่านก็แม่นอ้ายเพิ่นเผาเองเลยไม้อยู่นาหน้าจ้ะพี่น้องนี่ก็น้องชายเกเวียกมาแล้วก็เฮ็ดอันนั้นอยู่เียกนําอันนั้นเพิ่นล่ะหลังบ้านละดามีมักชมพูเด้อจ้ะเด้อันนี้หั่นระดาจําได้ว่าตะกี้มัน อันอยากได้เนาะลงมาตะเวียงก็ซื้อลงมาตะเวียงพุ่นน่ะพี่น้องแล้วดาหาความมามักได้ได้เห็ดต้นไม้ต้นตอกอย่าหคนลงมาเลยมาปลูกกมีมากอยู่ด้จ้เด้อแต่มันห่วงแล้วก็เลยว่าอันนั้นนี่จะ้ะต้องได้เฮ็ดอ่างเก็บน้ําซละ่ะพี่น้องต้งน้ําไว้ไ,ไวไ้ไว้อาบสักเครื่องสักของแลจะ้ะเพราะว่าคั่นบ่เฮ็ดจังซี่กไซื้อเพิ่นซื้อกฟุ้ยนึง6,000กิพี่น้องกฟุ้ยนึงะ ทิศนึงค่ะเบิดเป็นเท่าไรลายคนอีกแบบน,นี้นะน้ำอับในก็มีถังเก็บน้ำอยู่จ้ะอันนี้เป็นเวลาซื้อเพิ่นเลยเอาขึ้นมาถาังนี่เนาะเพระาะว่าอันเขาจึงโบได้อันนั้นบบยากปไนไหนก็เฮ็ดทอเป่งลงไปใส่น้ำห้องน้ำอีหยังนะจ๊ะกับประมาณนี้แหละบ้านซองระดากับพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านนอกบ้านนาเนาะจา้ะเฮ็ดจังไดปลูกอันนี้เป็นต้นมะนาวสีเดี๋ยวะพี่น้อง มักนาวใหญ่เห็นนะพเพิ่น่าเป็นยาได้เห็นบ่เนี่ยตะกี้ตอนอยู่ในบ้านนะพ่อระดามักปลูกอันมักนาวสีมักนาวนใหญ่ๆห่นี่ยนะใหญ่สมกี้องพนละใหญ่สมักสมโอคนละจ้ะ,ะแล้วก็มีมักชีดายใหญ่แต่เดี๋ยวนี้เห็นย้ายออกมาอยู่พี่ก็ได้แทต้นเดียวออกมาก็อยากดับนแนวละเด้อดับนแนวแนวละจ้ะเหลือแค่นั้นแหละนี่กับทางด้านหน้าเนาะนี่ก็เป็นบ้านของน้องทรายเห็นละจ้ะแต่เพิ่นบอกท่านได้แล้วนี่ก็เป็นบ้านที่อัน ให้น้องซายมาอยู่นะจ๊ะเนาะบ้านนี้ระดากอปุ๊กมานะนำให้เลยจ้ะแต่ว่าระดาบ่ได้อยู่ก็เลยว่าช่วงที่ระดามีปัญหากับชีวิตเนี่หน่อยหนึ่งก็เลยน้องชายเพิ่นกะซอยระดาเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ระดาก็ให้เพิ่นมาอยู่นี่อยู่บ้านหลังนี้ค่ะเป็นยังบ่ได้แล้วนะจ๊ะเด้อย,ยังบุมีอย่างจ้ะอาสามัมเนล่ะก็มีน้องชายน้องไพ่ซเพิ่นอยู่ ก็เป็นงง้นเวลาสั้นเดียวหลังน,น้อยจ้ะพอแตอันนี้นี่แหละพอแต,ตได้อยู่ได้นอนนี่ล่ะจ้ะบ่ซิแหละเวลาแฟนระดามาจึงพากันนอนแต่ห้องแฮมนะจ้ะเนาะมันอ่ะน,นั้นบ้านซ่องเฮือนซานมันกับ,บ่ได้แล้วอุดมสมบูรณ์อีหยังจ้เล็กๆน้อยๆถ้าระดามาผู้เดียวก็ใครแดเนาะพว่าได้อยู่ อันนี้กระชวนนี่กระิเป็นดินคงน้องสาวกับน้องชายล่าเด้จ้ะด้านนี้กระิเป็นเพราะว่าดินนั้นจำนวนนี้มันดินที่พ่อแบ่งให้ลูกแต่ละคนนะลูกเต้าได้ปุกเงินปุกชาธนะไพอันนั้นมีเงินมีคำซอกมาหาได้ก้อนกับปุ๊กก้อนสร้างก้อนเอาจ้ะไพพระท่านมีกะยังสิเป็นยังซีอยู่หล่ะจ้ะรักษาไพฮักษามันพ่อแม่ปันให้แล้วก็ไดพี่น้องเอ้ย ากานยังบบแล้วบทั่วพอประมาณนี้ลระจะบ้านงินกันได้ให้หนาหัวสวนกันคือพี่น้องเห็นอะไะจ้ะลายอยู่แต่ว่ามันเป็นดินให้ดินนาบ้านนอกน่าจะเนาะกันเราคมราคากันยังบบสูงนะจ้ะามาหอนี้ระดับก็สิขอลาพี่ลาน้องบบสุขุสุคนล้วเด้อจ้ะเด้อกับทิวทัศน์ธรรมชาติอากาศเย็นเย็นยามแรงอยู่บ้านนอกบ้านนาฮานแเซนจะเย็นสบายใจจ้ะเป็นลูกชาวนากับแบบนี้หละจ้ะ ลำบากกายแต่จะกระสบายใจระดายังคิดว่าบางทีมือหนึ่งอาจจะอยากกลับมาอยู่บ้านตัวเองอยู่จ้ะไปอยู่ในเมืองใหญ่ก็ปากกัดตินทิบเงินก็ต้องเข้าเสาเข้าก็ต้องซื้อจ้ะบได้ง่ายมาบ้านเฮาใครไดอยังในน้อยก็อยู่เฮือนตัวเองถึงว่าสิบันนอกคอกนาลำบากแดกก็ก็ดีกัวได้พี่น้องซอกยู่หากินก็ได้เนาะบมมีเงินมีคำก็เข้าป้าหาหน่อไม้หาเฮ็ดหาอัน กูหาป่ากินะนะการง่ายแต่ว่าอยู่ในเมืองคันบุมีเงินเสิร์บจักซิยูและพี่น้อกไปพักเส้นหนึ่งก็ได้ซื้อลงเงินไปกระจายเงินลดเพราะฉะนั้นะระดาจ,จึงว่าชีวิตบันนกบันนาซีพิตที่พอเพียงนะ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยจ้ะโอเคขอบอกขอบใจหลายๆทุกคู่ทุกคน,ท,กคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจทั้งทุกเม้นทุกแชร์ทุกไลค์ทุกการติดตาม ทุกซับสไครกับเป็นถือว่าเป็นแห้งเป็นกำลังใจให้ระดานาะจากนาะขอบอกขอบใจหลายๆเด้อสาหรับค่วมเป็นห่วงเป็นใย,ยคําอวยพรต่างๆแล้วก็ระดาก็โอให้พี่ๆน้องๆสุข,ขู่สุคนมีแต่ค่วมสุขกายสุขใจล,ล่ารวยล,ล่ำรวยสุข,ขู่สุคนได้จ้าเด้อขอบอกสองสาวเราดอกหญ้าท่าแขกเนี่ยได้จาด้าเด้อบายยใจหลายๆจา้า